สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม LAYOUT นะคะ จะเป็นโปรแกรมวางหมุดวางผังนะคะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกชนิดของรูปแบบการยิงนะคะ ค่ะ ให้เรานะคะกดไปที่ปุ่มสีม่วงค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเลือกยิงแบบ non-prism นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูนะคะ ที่เลขเจ็ดค่ะ ค่ะ แล้วเลือกที่ เอฟ สาม ค่ะ โปรแกรม LAYOut ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการสร้างชื่อ job ไฟล์งานของเราค่ะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่ม Input ค่ะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถเลือกเปลี่ยนภาษาที่ เอฟ หนึ่ง ได้นะคะ จะเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นภาษาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ โอ ซี ซี ดอท พี ที Input ตัวนี้นะคะ จะให้เรานะคะทำการใส่ค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องค่ะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สาม ค่ะ เอ็น อี แซด ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะทำการใส่ค่าพิกัด เอ็น อี ของจุดตั้งกล้องค่ะ โดยที่เรานะคะจะกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Input ค่ะ ค่ะ ค่า N นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ ให้เราทำการกด Enter ที่ เอฟ สี่ นะคะ ค่ะ ส่วนค่า E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยจุดหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการกด เอฟ สี่ Enter ลงมาค่ะ ค่ะ ส่วนถ้าค่า Z นะคะ ถ้าเราไม่ทราบหรือว่าไม่มีนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ กด เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ หน้านี้นะคะ เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการวัดจากแกนกล้องนะคะ จนถึงหัวหมุดค่ะ ค่ะ เราจะใส่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เอฟ สอง นะคะ Backsight นะคะ ค่ะ ให้เรานะคะ กดเข้าที่ เอฟ สาม ค่ะ เอ็น อี สแลช เอ แซด ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ จะให้เราใส่นะคะ ค่าพิกัดจุด Backsight นะคะ หรือว่าเราต้องใส่เป็นค่า Azimuth ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้นะคะ เราจะใส่เป็นค่าพิกัดนะคะ ค่ะ ให้เราทำการกด Input ค่ะ ค่ะ ค่า N นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ ค่ะ จากนั้นกด เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ค่า E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการเทคกล้องนะคะ ไปยังจุด Backsight นะคะ แล้วกด Yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สาม นะคะ LAYOUT ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้กด เอฟ สาม ค่ะ เอ็น อี แซด ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการใส่ค่าพิกัด จุดที่เราต้องการจะทำการวางหมุดวางผังนะคะ โดยที่ค่า N นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ค่า E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยจุดหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ค่า Z ถ้าเราไม่ทราบหรือว่าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ กด Enter ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ อาร์ ดอท เอช ที นะคะ จะให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ อันนี้นะคะ เรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่ความสูงที่ ศูนย์ เมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ต่อมาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการกด เอฟ หนึ่ง ค่ะ ปุ่ม Angle นะคะ เพื่อทำมุมค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ให้ดูที่ค่า ดี เอช อาร์ นะคะ ให้เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ลิปดา แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดาค่ะ ค่ะ เมื่อค่า ดี เอช อาร์ เป็นศูนย์แล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Disc ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ ให้เราจะทำให้ตรงนี้นะคะ เป็น ศูนย์ เมตรนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายลบนะคะ เขาจะให้เราเดินถอยหลังไปอีก สาม เซนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็จะทำให้ค่า ดี เอช ดี เป็น ศูนย์ เมตรนะคะ ค่ะ เมื่อได้เป็น ศูนย์ เมตรแล้วนะคะ แล้วให้เราทำการวางหมุดวางผังตรงนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะวางหมุดวางผังนะคะ จุดต่อไปนะคะ ให้เรานะคะทำการกดที่ เอฟ สี่ ค่ะ Next ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการใส่ค่าพิกัดที่เราต้องการจะวางหมุดวางผังจุดที่สองนะคะ ค่า N นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกหกศูนย์ ค่ะ ค่ะ ให้เรานะคะกด Enter ค่ะ ค่ะ ส่วนค่า E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้าเหมือนเดิมค่ะ เราจะใส่ที่ ศูนย์ เมตรนะคะ ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราทำการกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ปุ่ม Angle นะคะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ดี เอช อาร์ นะคะ เราจะหมุนตัวกล้องนะคะ ให้ค่าเป็น ศูนย์ นะคะ ค่ะ เมื่อค่า ดี เอช อาร์ เป็นศูนย์แล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Disc ค่ะ ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ดูค่า ดี เอช ดี นะคะ อันนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะเดินหน้าเข้ามานะคะ สามสิบ เซนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้คนถือโพลนะคะ เดินหน้าเข้ามาอีก สามสิบ เซนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ค่า ดี เอช ดี นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เมตรแล้วนะคะ เราก็ทำการวางหมุดวางผังตรงนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการวางหมุดวางผังจุดต่อไปนะคะ ให้เรานะคะทำการกด next ค่ะ ที่ เอฟ สี่ค่ะ
กล้อง Total Station Topcon จี เอ็ม ห้าสิบ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะมีอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ หนึ่งชุดค่ะ และชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะ อุปกรณ์แบตเตอรี่พร้อมเครื่องชาร์จ หนึ่งชุดนะคะ ค่ะ ระยะเวลารับประกันสินค้าของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ สินค้า calibrate ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ